ครับ สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วเนาะครับเนาะวันนี้ นอกเรื่องมา ลงคลิปนอกเรื่อง มาพา ให้กับข้าวกับน้ำเนาะใช้ชีวิตแต่ละมื้อแต่ละเว็นเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ ก็ มื้อนี้ก็ มาลงคลิปเข้าเรื่องเข้าราวเนาะครับเนาะเข้าเรื่องของเฮาบัดนี้ แล้วก็ อีกอย่างก็ มื้อนี้จะมาเว้าเรื่องออกแบบ รูปแบบโครงสร้างใหม่แล้วครับของกรงนกเนาะ ผมสิออกลายใหม่เนาะ เข้ามาในหัวสมองเลย กินหัวปลาเมื่อเช้า <laughs> กินหัวปลาเลยสมองลื่นเนาะ กินสมองปลา <laughs> โอเคครับ ลืม สวัสดี FC นะครับเนาะ ทุกท่านเนาะ ผู้มีอุปการะคุณเนาะ ที่มาติดตาม คนบ้านๆเนาะคนขายสุ่ม แฟมิลี่เนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะ กับคนที่ติดตามหลังแล้วก็เพิ่งติดตามมื้อนี้เนาะ ถ้าผมลงคลิปก็ เข้ามาเบิ่งนะครับว่าวิธีการเฮ็ด ผมจะออกแบบใหม่แต่ว่าผมสิลงคลิปบ่ค่อยยาวนะครับลงเทื่อละ10นาทีเนาะ บ่ลงยาวเดี๋ยวสิเบื่อกันเนาะครับ เป็นลายใหม่ เดี๋ยวสิเอาตัวนี้ก่อนนะครับ ที่ผมลงไป ไอ้คลิปที่ วิธีการปอกเครือเนาะ วิธีการปอกเครือแล้วก็มื้อนี้ก็ เครือที่เอามา เข้ามาปอกมาลอก เปลือกออกแล้วก็เอาไปตากแดดเรียบร้อยเนาะครับ ก็ได้ประมาณ เกือบประมาณ20กรง ก็ใส่บ่หลายนะครับเครือแต่ว่า มันจะเป็นยากตอนเราไป ประกอบตกแต่งนะครับ จะไปประกอบตกแต่ง แล้วก็ นี่ครับ ที่ปอกเปลือกเรียบร้อยเนาะนี่ ปอกเปลือกเรียบร้อย เอาเข้ามานี่ ตัวนี้ก็50ตัวนี้ก็50ก็100พอดีครับประมาณ100กว่าเซนนี่ คือผมบ่ได้นับแต่ว่าผมกะเอาเนาะประมาณ100กว่าเซน ก็ดัดเป็นวงกลมเนาะทุกอัน ก็คือถ้าไปขัดแล้วเรียบ เพราะมันห้อยต่อมันถึงบ่มีเนาะ เพื่อ ไปใส่ลูกหมูขัดตามคลิปที่ผมลงนะครับเป็นวงกลม นะครับดัดมาแล้วก็ เราก็ใส่ มันจะเป็นแบบนี้เนาะ ผมจะ เฮ็ด เขี้ยวแบบนี้ วัด นะครับ แล้วก็จิ้มเข้าไปเนาะนับไป จิ้ม จิ้มจิ้มนี่ก็หมุนนะครับไปทีละช่องทีละช่องนะครับหมุนไปทีละช่องเนาะ หมุนไปทีละช่องละช่อง จนครบ66ช่องนะครับ ถ้าคนบ่เคยนี่ มันสิเจาะผิดเจาะถือเนาะหูเนาะ มันสิเจาะผิดเจาะถือ แบบ ผมจะบอกเทคนิคในการนับเนาะ จาก ไอ้ เฮ็ดกรงตัวนี้แล้วเนี่ย ที่ผมออกแบบใหม่เนี่ย แล้วผมจะลงคลิป ให้เบิ่งซะก่อนเนาะผมยังสิสอนนะว่ารูป กรงนกที่ผมเฮ็ดนี่ผมจะบอกรายละเอียดแล้วผมจึงสิมาสอนทีหลังเนาะ กับรายอื่นๆผมก็สิลง เรื่อยๆเนาะครับ <coughs> โทษนะครับ ผมจะเฮ็ดไปนำ แล้วก็ สอนไปนำเนาะครับ คือไผสิเอาไป เฮ็ดเป็นอาชีพก็ได้ครับ อาชีพเสริมก็ได้เวลาว่างเนาะ ถ้าลองเฮ็ดก็ได้บ่ต้องไปซื้อเขาเนาะครับเนาะ แต่ว่าถ้าซื้อ มันก็สิได้ของมีคุณภาพเนาะเทื่อเราสิไปหัดเฮ็ดเทื่อเราสิได้เฮ็ดให้มันงามขนาดนั้นเนาะครับ มันก็ต้องใช้เวลาหลายปี เป็นปี2ปีเนาะ อาจสิบ่ได้ก็ได้ครับเพราะว่า เทื่อ แบบ เพื่อสิได้ แต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยมันต้องใช้เวลาใช้ประสบการณ์นะครับ <coughs> บ่แม่นว่า ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บสิเฮ็ดได้เลยเนาะนี่ออกแบบใหม่ครับ ผมจะเฮ็ดหัวนี่ ไอ้ลายทรงฟักทองเนาะ ไอ้ลายลูกลายโป่ง แต่ว่าผมสิ ข้างบนลายมันข้างบนน่ะผมสิเปลี่ยนลายใหม่ ผมจะเฮ็ดเป็นลายลูกศร แล้วก็บ่มีเจ้าใดเฮ็ดได้ครับ บ่แม่นว่าเฮ็ดบ่ได้เนาะโทษนะ โทษครับเพราะว่าบ่มีเจ้าใดเฮ็ดครับเว้าผิดเนาะครับเนาะโทษนะ ผมสิ เอารูปทรงเก่าแต่ว่าดัดแปลงนิดนึง รูปร่างครับเปลี่ยนไปนิดนึง ลายก็เปลี่ยนครับ ก็ติดตามเบิ่งเนาะครับถ้าไผเขามากดเบิ่ง คลิปผมเนาะก็กดฝากติดตามเบิ่ง เพราะว่า เวลาผมลงคลิปนะมันสิเด้งเข้าไปหาเลยครับเราสิได้รู้ทันเนาะ แบบเราบ่ต้องเสียเวลามา ค้นหาเนาะ เวลาผมลงคลิปแล้วมันก็สิเด้งเข้าไปเลยเนาะ กดติดตามเนาะครับเนาะ ครับ แล้วก็จะมีเรื่องราวต่างๆหลายๆอย่างเนาะ มันตอนนี้ ผมต้องเก็บไว้เพราะว่า ระยะเวลาของผมมันยังอยู่ไกลครับ แล้วก็ คนติดตามก็บ่หลาย คนเบิ่งก็ เบิ่งไปตามคลิปนั้นเนาะครับ ว่า โอเคเนาะครับ ถ้าแล้วเราผมจะมาอธิบายตัวนี้ ตัวลายใหม่ที่ผมจะขึ้นเนาะ สินค้าก็ส่งไปแล้วครับสินค้าส่งไปถึงแล้ว ถึงเมื่อคืนนะครับประมาณตี 2 บ้านนี้ เพิ่นมาเปิดเบิ่งเนาะโอ้ถูกใจงามเพิ่นว่า พอสินค้าชุดรอบนี้ผมให้ A ครับ คือมี A บวก A บวกอยู่กรงหนึ่งก็คือส่ง ฟักทองเนาะตัวนั้นผมใส่ใจผม ว่ามันเป็นหลังสุดท้ายเนาะ เป็นหลังสุดท้ายแล้วผมคอยเฮ็ดละเอียดเก็บรายละเอียดเนาะ ตัวนั้น สิส่งไปสมาคมนกเขาภาคใต้ เพราะว่าผมก็ต้องเน้นรายละเอียด ให้เท่าที่ผมมีเวลาเฮ็ดเนาะ กับบ่ทันถึง A บวกครับ มันมี A บวก แต่ผมคงที่ถูกใจผมว่ามันงาม แล้วผมก็สิมาลงคลิปให้เบิ่งเนาะ ก็ฝากนะครับ คน ฮักนก ฮักไก่ก็ได้เพราะถ้าคนฮักไก่ก็ต้องฮักนกคือกันเนาะก็คือสิเลี้ยงนกคือกันเนาะคนเลี้ยงไก่เลี้ยงนกก็สิอยู่นำกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ บอกต่อๆกันไปเนาะครับเนาะ ให้เขามาติดตามเบิ่งผมเนาะผมอาจจะบ่มีความรู้แบบ เซียนในเรื่องนก เพราะว่าผมก็เพิ่งมาศึกษา บ่ทันถึงปีเนาะ แต่ว่าเรื่องไก่นี่ผมก็ ถือว่าผมเล่นมา ผมก็เลี้ยงผมก็มานี่ตั้งแต่อายุ น้อยๆพุ่นนะครับก็รู้เบิด ว่าไก่ แบบใดแบบใดผมก็รู้เนาะ แต่หลังมา10 ปีหลังมานี่ผม บ่ได้จับไก่นะครับบ่ได้เช็ดบ่ได้เช็ดน้ำเช็ดหยัง คือผมเลี้ยงไว้ขังเบิ่ง เลี้ยงไว้ สวยงาม เลี้ยงไว้เบิ่งนะครับ คือ ฮักเขาก็ ตอนแรกนะมันเฒ่ามามันก็สิคิดมาจากเพราะว่า เวลาเราไปตีเลือดออกเขาก็เจ็บเนาะมาเบิ่งสภาพมายืนเบิ่งเนาะ มันก็เลย เกิดความสงสารเกิด ความคิด แยกออกไปเนาะว่า เราเลี้ยงเขาแบบสวยงามดีกว่า เช็ดน้ำอาบน้ำอาบในให้เขา ขังไว้จั่งซี้ เบิ่งเวลาเขาตากแดดตากหยังเนาะมันก็งามในสายตาเรา คือปล่อยเขาไปตามธรรมชาติของเขา ถ้าไผซื้อผมก็ขายไปเนาะครับไก่ ผมก็แพ็คส่งอยู่ในเพจนะครับผมก็แพ็คขายเทื่อก็ส่ง ไปให้เขาเลี้ยงตี บ่นี้ผมขายก็คือขายบ่แพง ไก่ก็ไปติดต่อในเพจได้เนาะครับ กดเข้าไปในลิงก์เมสเซจมันสิเด้งเขาตอบคำถาม ผมสิบ่รับสายนะครับคือพิมพ์เอา คือผมบ่มีเวลาสิไปรับไปคุยกับไผหรอกแต่ละมื้อแต่ละเว็น เพราะว่า มันเฮ็ดเวียกหลายหน้าเนาะ10 นาทีผ่านไปเนาะครับ แล้วก็ มื้อนี้ก็มา ฝากที่ว่า สิมาลงคลิปบอกว่าขั้นตอน ทุกขั้นตอนที่ผมเฮ็ดเนี่ย ผมจะมาลงคลิปบอกแล้วก็คุย สัพเพเลอันนี้ฮะละอิหยังเพิ่นน่ะสัพเพเลเฮระหมอเว้าบ่ถูกงงเลย อันนี้ ก็ ขั้นตอน สิลงมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นผมสิลงอยู่ว่า ลงให้เบิ่งเนาะ จาก ของธรรมชาติคือเครือ บ้านเฮานี่เอาไปไว้ในป่าแล้วโยงระยาง คนบางคนก็มองบ่เห็นค่า ว่ามันมาตีเป็นราคาได้ตีเป็นอาชีพ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้เนาะครับ ก็คือเถาวัลย์ก็คือเครือบ้านเฮา เอามาแปรรูป ตีเป็นราคาตีเป็นอาชีพ ผมบ่ต้องไปเฮ็ดงานครับ ผมก็หากินนำเครือนี่ <laughs> ก็ไม้ไผ่เนาะ มาแต่หลายปีแล้วครับ คือสานสุ่มไก่ก็มีคนเนี่ย คนมา ทาบทามเนาะคนมาบอกว่า จะให้ไปประกวดเนาะครับ พอสุ่มไก่ผมมันเขตนี้บ่มีไผเฮ็ดได้ครับคือผมเก็บรายละเอียดแล้วก็ ก้นสุ่มตีนสุ่มนะครับผมเฮ็ด2ชั้นเนาะ มันจะมี ข้างบนชั้นหนึ่งแล้วผมก็มาถักลาย แล้วผมก็มาใส่ขอบอีกข้างล่าง คือคนไปลองเฮ็ดหลายคนนะครับเขาเฮ็ดบ่ได้ ถ้าให้สอน ผมก็ต้องเก็บค่าลิขสิทธิ์เนาะ เขาก็บ่เขาอยากได้ฟรีเนาะเขาก็บ่คิดว่าเฮาเทื่อเฮาสิคิดได้เฮาเทื่อเฮาสิเฮ็ดได้เนาะ ก็ ถ้าผู้อยากศึกษาอยากเรียนรู้อีหลีนี่ผมสอนให้ฟรี แต่ถ้าเว้าถูกหูผมเนาะ ถ้าเว้าบ่ถูกหูผมก็ ผมบ่สอนเนาะ มื้อนี้บ่มีหยังหลายก็มาฝากเรื่องนี้เนาะเดี๋ยวมื้ออื่นสิลงคลิปไอ้วิธีการ ติดเครือให้เป็นวงกลมนะดัดแล้วก็เจาะรู มื้ออื่น แล้วก็ อยากให้ติดตาม แบบใหม่ของกรงนกคนขายสุ่มแฟมิลี่เนาะ ว่ามันสิงามบ่ ว่าสิเฮ็ดให้ผมก็ลงคลิปให้เบิ่งนะครับ งามในรูป กับของแท้ ก็คือกันครับ ผมบ่ได้ใช้แอปอิหยังนะผมถ่ายสดๆให้เบิ่งเลยกรงนกผม คือถ่ายจั่งใดมันก็เป็นจั่งซั้น หน้าผมเป็นจั่งใดตัวจริงก็เป็นจั่งซั้นนะครับ ผมบ่ได้ใช้แอปบ่ได้เฮ็ดอิหยัง คือคำเว้าผมคือกันตัวจริงก็เว้าแบบนี้ เผลอๆสิเป็นคนบ่ค่อยเว้านะครับถามจั่งเว้า วันนี้ก็13นาทีแล้วนะครับ ก็ ขอบคุณ FC ที่ สละเวลามาติดตามคนขายสุ่มแฟมิลี่นะครับ กราบขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ ก็เฮ็ดหยังก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการนะครับสาธุครับสวัสดีครับ
ฝากกดติดตามคนขายสุ่ม Family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ